ห้ามเลย
ผมนายเอกสุวรรณรักในบ้าน
ศูนย์ฝึกอาชีพของวัดแล้วก็
ว่าการกระทรวงสาธารณสุข ที่และคณะที่เคารพอย่างสูงครับ ผมสุทธิพงษ์ จุลเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ขอพฤติกรรมที่เราจะต้อง รองบประมาณเพื่อจัดโครงการ ค่ายบำบัดและก็ติดยาเสพติดอื่นๆมาอย่างยาวนาน แต่ว่าในส่วนที่ในการที่จะรับใช้สังคมในเรื่องของการประสานความร่วม
ก็คือว่าปริมาณเท่านี้เนี่ยหน่วยงานของรัฐเองเนี่ยนะครับก็คงจะไม่มีความสามารถพอที่จะเข้าไป ดูแลคนเหล่านี้ได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นผมเห็นว่าคงต้องเป็นการหารูปแบบการดูแลต่างๆที่จะเข้ามาดูแลแล้วก็คงถึงเวลาอย่างหนึ่งแล้วที่ว่าภาครูปแบบทางด้านการเงินเองเนี่ยทางรัฐบาลเองก็ต้องกำหนดรูปแบบ
ราชการสามารถเข้ามามีส่วนร่วมกับถ้ำกระบอกได้ โดยถูกต้องต่อไป ขออนุญาตเป็นตัวแทนของชาวจังหวัดสระบุรี กราบขอบพระคุณ
อย่างยิ่งที่พระท่านและคณะเดินทางมาตรวจสถานที่ มูลนิธิเพื่อจัดตั้งศูนย์บำบัดรักษาผู้เสพยาเสพติด จังหวัดสระบุรีเป็นมูลนิธิถ้ำกระบอก และปี 2545 ได้จดทะเบียน เลขหมายทะเบียน 1225 มีสถานที่ตั้งสำนักงานแห่งใหญ่ที่สำนักสงฆ์ถ้ำกระบอกตำบลขุนโขนอำเภอยังคงวัตถุประสงค์ช่วยสนับสนุนดำเนินงานของสถานพักฟื้น ในส่วนช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดถวายสัจจะแต่เพียงอย่างเดียวว่าจะไม่สูบไม่เสพยาเสพติดตลอดชีวิต เนื่องจากคนไทยนั้นมีความนับถือศรัทธาพระพุทธศาสนา
ที่นี่มาที่ได้
ท่านนิมนต์พาตัวให้ทีวี
ก็จะมีเห็ดภูฐาน นางฟ้าภูฐานนางลมฮังการีอันนี้เป็นเห็ดเป๋าฮื้อ
ก็บริจาคไป เอามาขายบริจาค
ที่นี่ก็จะมีนายทหารคอยมาช่วย นายทหาร
แจกที่โรง พยาบาล ไก่
มันไม่อนุโลม ได้อนุโลม
เชื่อ
ไป แล้วที่บำบัดมีให้ดูอ่ะ ท่านเล่นให้เดิน
รู้สึกดีครับ ดีครับ
เป็นกำลังใจให้
ครับ
15 วันแล้วกลับ แล้วคิดว่าจะกลับไปเลิกได้ไหมเนี่ย
เลิกแน่นอนครับ
ดีละดี มีแฟนหลวงพ่อไหม
อ๋อ มา
ป้ายวัดหลวงพ่อ
ปัญหาตอนนี้มันอยู่แค่ขาดความเข้าใจในการดำเนินการเท่านั้นว่าเอ๊ะจะทำอะไรทำได้แค่ไหนพอวันนี้ก็เข้าใจกันชัดเจนแล้วว่าวัดเองสามารถเข้าไปดูแล ผู้ที่ติดยาเสพติดในขั้นที่เข้ามาบำบัดรักษาในขั้นฟื้นฟูสมรรถภาพได้เลย ซึ่งที่มาของคนไข้เนี่ยถ้ามาโดยสมัครใจก็ทาง คนที่มาบำบัดนี่ก็รับผิดชอบค่าใช้จ่ายไปเอง ซึ่งวัดก็ได้กรุณาช่วยเหลือไปอยู่แล้ว อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเข้ามาจากทางด้านของกรมบังคับคดีใช่ไหมครับ ไม่ใช่กรมบังคับคดีกรมควบคุมประพฤตินะครับที่จะเข้ามาในเรื่องนี้ก็เป็นของพวกที่บังคับรักษาก็สามารถเบิกค่าใช้จ่ายได้นี่ก็เป็นการช่วยวัดเรื่องค่าใช้จ่ายในระยะยาว แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบการรักษาในกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเราก็จะดูแลขั้นตอนแรก ๆ ของการรักษาคือการ สกรีนนิ่งคัดกรองคนไข้หรือว่าการ รักษาผลของการหยุดยาการใช้ยานะครับหรือว่าโรคแทรกซ้อนต่างๆนะครับแล้วทางวัดก็มารับในช่วงของการเข้าไปฟื้นฟูสมรรถภาพนะครับก็เราก็จะเบิกค่าใช้จ่ายแล้วไป อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ทางวัดเองก็มีความคิดว่าอยากจะพัฒนาไปเรื่อยๆจนถึงเป็นสถานพยาบาลระดับ2ขึ้นมา แต่ว่าอันนั้นก็โดยข้อระเบียบข้อบังคับก็ต้องมีแพทย์มีอะไร ก็มีการคุยกันท่านผู้ว่ากรุณามากว่าจะหาทุนหาอะไรให้เพื่อให้มีแพทย์มาประจำพอมีแพทย์มาประจำตั้งต้นแล้วเนี่ยก็เริ่มต้นที่จะทำตามกฎระเบียบที่จะขออนุญาตได้ครับก็ว่ากันไปตามกฎระเบียบ
ค่ะ
นะครับ
ถ้าพูดถึงในเรื่องของใบรับรองอย่างสถานพยาบาลในระดับ3เนี่ยทางสาธารณสุขเองหรือว่ากระทรวงเองเนี่ยมีใบรับรองสำหรับผู้ป่วยที่เข้ามารับการรักษาเหมือนกับ
ครับ
อย่างนี้
ก็เป็นแล้วเพราะว่าเมื่อไหร่เรารับเป็นอยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าคนผู้ป่วยเหล่านี้มาผ่านการรักษาในบำบัดในขั้นตอนของการฟื้นฟูสมรรถภาพจากสถานที่ซึ่งเรารับรองซึ่งท่านที่บอกมีประมาณ30กว่าแห่งใช่ไหมครับ นะครับก็เราถือว่าผ่านการหมดเพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าหน่วยราชการสามารถส่งคนไข้เข้ามารักษาในขั้นตอนนี้ได้เช่นกรมควบคุมประพฤติเนี่ยนะครับก็เอาคนไข้ที่บังคับรักษาเนี่ยนะครับเข้ามาในช่วงนี้ได้ก็ถือว่าเป็นการรับรองแล้วครับ